ตั้งแต่ทำงานมานะครับ เคยเห็นเหตุการณ์ไหนที่บริษัททัวร์เสียหายมากๆไหมฮะ
เคยค่ะ เคสนี้เป็นเคสเมื่อ หลายปีที่แล้วเป็นบริษัทบริษัทหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้ลองกองก็ยังเป็นมัคคุเทศก์และก็หัวหน้าทัวร์ให้กับบริษัทนี้อยู่นะขอเล่าเป็น case study ให้ฟังกันแล้วกันเนาะเกิดจากความไม่รอบคอบของน้องในออฟฟิศค่ะ สมมุติว่าเดือนนี้เราจะเดินทางไปต่างประเทศจำนวนประมาณ 200 คน 200 ท่านนะคะ ก็ทุกคนเดินทางไปที่สนามบินตามเวลากำหนดนัดหมายแล้ว แต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมน้องออฟฟิศคนนี้จองตั๋วผิดเดือนค่ะ เป็นตั๋วของเดือนหน้าทำให้เกิดอะไรขึ้น ลูกค้าไปไม่ได้ ติดอยู่ที่สนามบิน แล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตมากในช่วงนั้น
ออกข่าวด้วยเหรอ
ออกข่าวด้วย เขาบอกว่าบริษัทเทลูกค้า แต่จริงๆแล้วบริษัทไม่ได้เท แต่เป็นการจองตั๋วผิดเดือน ดังนั้นบริษัทต้อง รับผิดชอบโดยการคืนเงินลูกค้าทั้งหมด แล้วก็ส่วนที่จ่ายไปแล้วเนี่ย มันหลายบาทมาก เชื่อไหมว่าบริษัทนั้นเสียหายเป็นล้านเลย แต่เจ้าของบริษัทใจดีมากนะ ใจดีจริง ๆ น้องคนนั้นไม่ได้ถูกไล่ออกหรืออะไรนะคะ ก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมค่ะ
เรียกว่าเป็นบทเรียนราคาโคตรแพง
โคตรแพงซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็บอกว่าก็ยังขาดทุน เงินก้อนนั้นอยู่เพราะว่าเป็นล้านเลยอะจริง ๆ อันตราย